ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์อัปเดตประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สามารถที่จะหักบัญชีจ่ายเงินสมทบของมาตรา สามสิบเก้า แต่ละเดือนผ่านทางธนาคารออมสินได้ โดยเขาจะหักทุกๆวันที่ สิบห้า ของแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็คุณสามารถปริ้นใบเสร็จออนไลน์ได้นะครับ หลังจาก สอง วันทำการที่คุณได้จ่ายเงินไปเนาะ โดยวิธีการยื่นเอกสารในการขอหักนะครับ ผ่านบัญชีออมสินเนี่ย อย่างแรกต้องยื่นสำเนาหนังสือยินยอมการหักบัญชีเงินฝาก อย่างที่สองคือแบบคำขอส่งเงินสมทบ และแบบที่สามคือสำเนาสมุดเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของธนาคารออมสินนำเอกสารนี้ไปยื่นได้นะครับที่สำนักงานประกันสังคมสาขาใกล้บ้านคุณนะครับ เมื่อหักไปแล้วสมมุติว่าเขาหักคุณวันที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคมนี้ คุณจะสามารถปริ้นใบเสร็จออนไลน์ออกมาเก็บได้เนี่ยประมาณวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องทางในการหักเงินที่สะดวกสบายที่คุณไม่ต้องไปจ่ายเงินที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าไม่ต้องออกไปไกล หักผ่านโทรศัพท์มือถือ ไมโม ของแอปออมสินก็ได้ เพราะว่ามันซิงก์กับบัญชีออมสินของคุณผู้ชมนะครับ แต่อย่างแรกเนี่ยคุณต้องไปยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมก่อน หลังจากนั้นก็ไม่ต้องไปแล้ว เขาก็จะหักให้คุณในทุกๆวันที่ สิบห้า ของแต่ละเดือนนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดที่มีประกันสังคมมาตราไหนอยากจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ ข่าวไหนที่สตางค์ไปตามแล้วเจอข้อมูลจริงจากรัฐบาล ก็จะทำคลิปมาบอกคุณผ่านหน้าจอช่องสตางค์มีเดีย ดูข่าวจริงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ